คำสอนของหลวงพ่อคำเขียน หัวข้อ สัมผัสด้วยตนเอง เรื่องของกรรมฐานนั้น ต้องทดลองปฏิบัติดู เมื่อสัมผัสด้วยตนเองแล้ว การกระทำจะจำแนกไปเอง หรือลิขิตการดำเนินชีวิตไปเอง ไม่ใช่การคิดเอง ไม่ใช่การจำเอา ต้องมีการกระทำ และมีการสัมผัสด้วยตนเอง คำสอนของหลวงพ่อคำเขียน จากคำสอนนี้ สัมผัสด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติด้วยตนเอง การรู้ด้วยตนเอง ดังคำสวดมนต์ที่ว่า เป็นสันทิติโก คือผู้ปฏิบัติพึงรู้ได้ด้วยตนเอง เป็นปัจจัตตัง คือ รู้ได้ด้วยตนเอง หรือที่เมื่อกี้นี้สันทิติโก คือรู้ได้ด้วยการปฏิบัติ แล้วจึงเกิดผลของการปฏิบัติ เป็นปฏิเวท สิ่งนี้ไม่มีใครที่จะบอกเราได้ ต้องปฏิบัติเอง รู้เอง สัมผัสได้ด้วยตนเอง แล้วการกระทำของเราจะเป็นไปเองต่อเนื่องไปเอง สาธุ สาธุ